วันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงพยาบาลวิภาราม อมตะนคร จังหวัดชลบุรี นายสุเทพ ชิตยวงษ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในการจัดงานโครงการ Healthy Thailand ผู้ประกันตนตระหนักรู้ สุขภาวะที่ดี สู่ฐานวิถีชีวิตใหม่ โดยมีนางเธียรรัตน์ นวมวัฒน์ รองปลัดกระทรวงแรงงาน และนายวิบูลย์ กรมดิษฐ์ กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่การตลาด บริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน กล่าวให้การต้อนรับ พร้อมคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคม นายสุเทพ ชิตยวงษ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กล่าวกับสื่อมวลชนว่า กระทรวงแรงงาน โดยนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ ให้ไปสู่เป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ โดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคให้กับผู้ประกันตนมีสุขภาพที่ดี โดยใช้หลักการป้องกันดีกว่าแก้ไข รวมถึงการปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการทางการแพทย์ เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับบริการที่ดี มีมาตรฐาน เพื่อให้แรงงานได้มีหลักประกันที่ดี เหมาะสมในการดำรงชีวิต
ใน Healthy Thailand เนี่ยก็จะมีอยู่สามเรื่องที่สำคัญซึ่งเป็นนโยบายนั่นคือเรื่องของ Helping นะประกันสังคมหรือกระทรวงแรงงานนี่ก็จะดูแลเรื่องของเอ่อการดูแลสิทธิ หรือว่าสิ่งที่ทดแทนให้กับผู้ประกันตนทั้งหลาย อันที่สองคือเรื่องของ Healthy นะก็ให้ทางผู้ประกันตนนั้นเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นความร่วมมือของหลายส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงแรงงาน กระทรวงสาธารณสุข กรมอนามัย กรุงไทยโรงพยาบาลต่างๆนะที่จะเข้าไปในเชิงรุก รวมทั้งผู้ประกอบการด้วยนะที่จะทำให้สุขภาพของผู้ประกันตนเนี่ยมีสุขสุขภาพอนามัยที่ดี ถ้าสุขภาพดีแล้วเนี่ยก็จะส่งผลต่อการทำงาน เมื่อทำงานดีแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศก็มีความมั่นคง ตัวสุดท้ายคือเรื่องของเอ่อ harmless ก็คือว่าจะทำยังไงที่จะป้องกันดูแลความปลอดภัยกับตนเอง ทั้งในเวลางานและก็นอกงานและทั้งสามตัวนี้ที่จะนำไปสู่เรื่องของความสุข happiness และตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ทางกระทรวงแรงงานก็ได้พยายามที่จะดูแลในส่วนนี้ร่วมกับทุกหน่วยงาน ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับนั้นส่วนนี้ถือว่าเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์ในวันนี้ที่เปิดในวันนี้ครับ
อย่างไรก็ดีกระทรวงแรงงาน โดยสำนักงานประกันสังคม มีนโยบายด้านสิทธิประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ต่อการป้องกันโรคของผู้ประกันตน เช่น การตรวจสุขภาพเชิงรุกแก่ผู้ประกันตน การปรับปรุงเพิ่มสิทธิประโยชน์ในรายการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคในระบบประกันสังคม กรณีฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายปีละหนึ่งครั้ง โดยจะเริ่มดำเนินการในสถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ขอบคุณโรงพยาบาลวิภารามอมตะนคร จังหวัดชลบุรี ที่ได้ดำเนินการจัดให้บริการตรวจสุขภาพ โดยมีผู้ร่วมงาน สามร้อย คน และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ที่เข้าร่วมจัดนิทรรศการ เกี่ยวกับองค์ความรู้ให้กับผู้ประกันตน ที่ทางการพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคของสำนักงานประกันสังคม